สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ นี่อาจเป็นคำพูดที่ชี้ชะตา สล็อตซอหมดอนาคตหลังจบเกมซันเดอร์แลนด์ในแอนฟิลด์เสียงนาฬิกาที่ดังกระทบหัวใจแฟนหงส์เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ หลังลิเวอร์พูลเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับซันเดอร์แลนด์ 1-1 เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา แม้จะได้เปรียบจากการเล่นในแอนฟิลด์แต่ผลงานกลับไร้พลัง ไร้ความดุดัน และแทบไม่เหลือเค้าลางของแชมป์เก่าเลยแม้แต่นิดเดียว สิ่งที่ควรจะเป็น 3 แต้มง่ายๆ กลับกลายเป็นอีกหนึ่งจุดสะดุดในฤดูกาลที่กำลังพังทลายลงอย่างไร้ทิศทาง ขณะที่ผลงานโดยรวมก็ยังคงน่าเป็นห่วงสุดขีด โดยเฉพาะในบ้านตัวเองที่ไร้ชัยชนะ 5 จาก 7 นัดหลังสุดเข้าไปแล้วนะครับ สล็อตเปิดปากหลังเกม แต่คำตอบอาจเป็นจุดเริ่มจุดจบ หลังจบเกมอาร์เน่สล็อตให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างตรงไปตรงมา แต่คำพูดของเขากลับกลายเป็นประเด็นที่แฟนบอลหลายคนรับไม่ได้ ผมคิดว่ามันคล้ายกับเกมสุดสัปดาห์ เราไม่ได้เสียโอกาสมากนัก แต่ก็ไม่ได้สร้างโอกาสมากเช่นกัน ประตูที่เสียก็มาจากการแฉลบโชคร้ายมาก ผมชอบปฏิกิริยาหลังจากนั้นนะครับ โอกาสไม่ได้มากนักสำหรับทั้งสองทีม แต่ผมว่าเรามีมากกว่านิดหน่อย และเราก็โชคร้ายในครึ่งหลัง เพราะเราพยายามอย่างมากจริงๆซันเดอร์แลนด์เป็นทีมที่กดดันได้ดีและตั้งรับแน่นหนามาก ใช่ครับ เกมของเราดูช้า แต่มันยากที่จะหาพื้นที่ว่างให้ผู้เล่นทำเกมได้คำพูดที่ฟังดูอ่อนแรงเหล่านี้ทำให้หลายคนอดนึกถึงยุครอยฮอชสั้นไม่ได้ เพราะเป็นลักษณะของการยอมรับว่าคู่แข่งแข็งกว่า และเราทำเต็มที่แล้ว ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่แฟนหงส์อยากได้ยินเลยในยามที่ทีมกำลังตกต่ำแบบนี้ สล็อตไม่รู้ว่าทีมเป็นอะไร เท่ากับคำสารภาพที่ทำให้แฟนบอลสะดุ้ง ที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือ สล็อตเพิ่งออกมายอมรับก่อนหน้านี้ว่า ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมในฤดูกาลนี้ ซึ่งรวมถึงความไม่แน่ใจในฟอร์มการเล่น จิตใจของนักเตะและระบบของตัวเอง จากเดิมที่แฟนบอลรู้สึกว่าเขาพูดตรงและซื่อสัตย์บรรยากาศตอนนี้เริ่มเปลี่ยนไปเป็น เขาไม่มีทางแก้ และเขากำลังหลงทางอย่างชัดเจน ความอดทนของแฟนบอลใกล้หมดลง ตลอด 14 เกมหลังสุดรวมทุกรายการลิเวอร์พูลแพ้ไปถึง 8 เกม ชนะเพียง 4 เกม และเสมออีก 2 เกม และไม่มีทิศทางการฟื้นฟูที่ชัดเจนเลย เสียงจากในสนามและในโลกโซเชียลเริ่มเปลี่ยนจากให้เวลาไปสู่หมดศรัทธา และทีมกำลังถอยหลังลงเหว สิ่งที่น่าเป็นห่วงกับผลการแข่งขัน คือคำพูดของผู้จัดการทีมที่สะท้อนว่าเขาไม่เข้าใจปัญหาของตัวเอง และไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงคำถามใหญ่ที่ไม่มีใครกล้าพูด แต่อาจใกล้ถึงเวลา อาร์เน่สล็อตยังเหมาะจะเป็นคนพาลิเวอร์พูลเดินต่ออยู่หรือไม่คำถามนี้เริ่มดังก้องขึ้นเรื่อยๆในหัวของแฟนบอลแม้จะยังไม่มีการตัดสินใจใดๆจากบอร์ดบริหาร แต่บรรยากาศทุกอย่างรอบตัวบ่งบอกว่าวิกฤตมาถึงจุดเดือดแล้วนะครับ และคำตอบนั้นอาจไม่ได้อยู่ที่คำพูดของเขา แต่อยู่ที่สิ่งที่เขาทำได้หรือไม่ได้จากนี้ต่างหาก ใกล้ถึงเส้นตาย เปิดเบื้องหลังอาร์เน่ สล็อตกับความเสี่ยงโดนปลดกลางฤดูกาลก่อนจะชนะเวสต์แฮมลิเวอร์พูลชนะได้แค่ 3 จาก 12 เกมหลังสุด ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่ต่างจากตอนที่แมนซิตี้ฟอร์มหลุดหนักเมื่อฤดูกาลก่อน ด้วยการชนะเพียง 1 จาก 13 เกม หลายคนจึงมองว่าชัยชนะนัดล่าสุดอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้หงส์แดงกลับมามีลุ้นติดท็อป 4 ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง แต่ทันทีที่เกมกับซันเดอร์แลนด์จบลงด้วยผลเสมอ 1-1 และการเปลี่ยนแท็กติกกลางเกมของสล็อตกลับทำให้ทีมดูแย่ลงกว่าเดิม เสียงวิจารณ์ก็กลับมาดังขึ้นทันที และเริ่มมีคำถามจริงจังว่าผู้จัดการทีมรายนี้เหมาะจะอยู่ต่อหรือไม่ เผยสล็อตเคยถูกตั้งคำขาดก่อนเกมกับเวสต์แฮมจากรายงานของเดวิดลินผ่าน TEAMTalk ระบุว่าเกมที่ลิเวอร์พูลบุกเยือนเวสต์แฮมเมื่อปลายสัปดาห์ก่อนคือเดิมพันครั้งสำคัญของสล็อตและหากแพ้อาจหมายถึงจุดจบของเขาที่แอนฟิลด์คุณรู้อยู่แล้วว่าเกมนี้คือจุดวัดใจ เพราะแรงกดดันมันมหาศาลจริงๆสำหรับเขา ถ้าแพ้ในเกมนั้นผมเชื่อจริงๆว่าสล็อตจะถูกปลดแน่นอนครับ มันฟังดูเหมือนไร้เหตุผล แต่มันถึงจุดแตกหักแล้ว ไม่ว่าคุณจะเชื่อใจเขามากแค่ไหนก็ตาม แม้สุดท้ายจะรอดมาได้ด้วยประตูย้ำชัยจากโคดี้กักโป แต่หากมองย้อนไปยังจังหวะที่โบเว่นเกือบตีเสมอ 1-1 ก็ต้องบอกว่าหากลูกนั้นเข้า ทุกอย่างอาจเปลี่ยนไปทันที บอร์ด FSG ยังไม่เตรียมตัวแทน แต่ความอดทนมีขีดจำกัดนะครับ แม้จะยังไม่มีการเคลื่อนไหวจาก FSG เจ้าของทีมลิเวอร์พูลและมีรายงานว่ายังไม่มีตัวแทนของสล็อตในใจ แต่เสียงวิจารณ์ก็เริ่มมีอิทธิพลมากขึ้นทุกสัปดาห์ สื่ออังกฤษบางเจ้ายังรายงานว่า FSG ยังให้การสนับสนุนสล็อตอยู่ โดยมองว่ายังควรให้เวลาต่อไปจนจบฤดูกาล เพราะสถานการณ์บนตารางคะแนนก็ยังไม่ถึงขั้นวิกฤต หากเก็บชัยชนะติดต่อกันได้อีกไม่กี่นัด ก็อาจกลับมามีลุ้นพื้นที่ยุโรปอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม เกมที่เสมอกับซันเดอร์แลนด์ซึ่งควรจะเป็นอีกนัดที่ตอกย้ำโมเมนตัมจากชัยชนะเหนือเวสต์แฮมกลับกลายเป็นการสะดุดที่ทำให้ทุกอย่างกลับมาสู่จุดตั้งต้นอีกครั้ง อนาคตของสล็อตยังไม่ปลอดภัย และทุกนัดจากนี้คือเดิมพันชีวิตของเขา แม้จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลแรกได้อย่างน่าเหลือเชื่อ และนั่นทำให้เขามีเครดิตอยู่พอสมควร แต่ในโลกฟุตบอล ความสำเร็จเก่าอาจไม่มีความหมายเท่าผลงานล่าสุด และจากฟอร์มการเล่นที่ยังไม่สม่ำเสมอ การตัดสินใจเปลี่ยนแผนเกมแบบไร้ทิศทาง รวมถึงคำพูดหลังเกมที่ชวนตั้งคำถามเรื่องภาวะผู้นำทำให้ตอนนี้สล็อตเริ่มหมดความศรัทธาจากแฟนบอลไปทีละน้อยแล้วนะครับ กุนซือซันเดอร์แลนด์เปิดใจ คุมเกมที่แอนฟิลด์ได้ แฉหงแดงเล่นเหมือนไม่ใช่ทีมแชมป์ชัยชนะในช่วงเวลาสำคัญเคยเป็นเครื่องหมายการค้าของทีมแชมป์อย่างลิเวอร์พูลแต่ฟอร์มล่าสุดกับซันเดอร์แลนด์กลับทิ้งคำถามมากกว่าคำตอบ ชนิดที่ทำให้แฟนบอลต้องกุมขมับ และเรียกร้องคำอธิบายอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ หลังจบเกมที่แอนฟิลด์ซึ่งลิเวอร์พูลเสมอซันเดอร์แลนด์ 1-1 แบบเกือบแพ้คาบ้านเรจิสเลอบริสกุนซือทีมเยือนให้สัมภาษณ์อย่างตรงไปตรงมาผ่านเว็บไซต์ของสโมสรว่าเราคุยกันตอนพักครึ่งว่าเราสามารถดันเกมได้มากกว่านี้ เพราะเราเล่นได้ดี เราแค่ต้องเชื่อว่าเรายิงประตูได้คำพูดนี้อาจดูธรรมดา แต่สิ่งที่น่ากังวลคือเมื่อเขาเสริมว่าเราแอบแปลกใจเล็กน้อยที่คุมเกมได้ ก็เลยบอกนักเตะให้เชื่อมั่นและเดินหน้าเข้าใส่มากขึ้น เพราะเรายิงได้แน่ๆ ใช่ครับซันเดอร์แลนด์มาคุมเกมในแอนฟิลด์ได้คำพูดนี้ตอกย้ำสิ่งที่เจมี่คาร์ราเกอร์ตำนานหงแดงพูดขณะทำหน้าที่บรรยายสดว่าลิเวอร์พูลเล่นแย่มาก โดนก่อนอีกแล้ว และต้องพึ่งโชคเหมือนเดิมลิเวอร์พูลตกเป็นฝ่ายตามหลังอีกครั้งในพรีเมียร์ลีกเมื่อเชมส์ดีนทาวบี้ยิงไกลจากระยะ 25 หลาบอลแฉลบเวอร์จิลฟันไดค์เปลี่ยนทางเข้าไปทำเอาอลิซงเบเกอร์หมดสิทธิ์เซฟ ได้แต้มเพราะดวงและฮีโร่ชื่อเคียซ่าลิเวอร์พูลตีเสมอจากจังหวะที่ฟลอเรียนเวียสยิงแฉลบนอร์ดี้มูคิเอเล่ทำเข้าประตูตัวเองไป แต่ทีมก็ยังเกือบโดนปิดบัญชีในช่วงท้ายเกม ถ้าไม่ใช่เพราะจังหวะวิ่งกลับมาสกัดบนเส้นอย่างบ้าคลั่งของเฟเดริโกเคียซ่าที่ช่วยทีมไว้ได้อีกครั้งซันเดอร์แลนด์เหนือกว่าในเกมและในจิตใจ หลังเกมเลอบริสยังชมลูกทีมว่าพวกเขาเรียนรู้เร็วมาก และนั่นคือจุดแข็งของทีมนี้ พวกเขาถ่อมตัวและอยากพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่ซันเดอร์แลนด์ตอนนี้อยู่อันดับเหนือลิเวอร์พูลในตารางคะแนน ตลอดเกมซันเดอร์แลนด์เล่นเป็นทีมมากกว่า มีระบบและความเข้าใจเกมที่ชัดเจน ในขณะที่หงแดงกลับดูสเปะสปะ ขาดพลังและไร้แรงกระตุ้น ช่องว่างระหว่างลิเวอร์พูลกับลุ้นแชมป์กว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่ออาร์เซนอลหนีห่างบนหัวตาราง และลิเวอร์พูลรูดลงมาอยู่อันดับ 8 แบบไม่ชนะใครเลย หากโดนขึ้นนำก่อน สัญญาณอันตรายชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่แฟนบอลรับไม่ได้ที่สุด คือการที่ทีมเยือนออกจากแอนฟิลด์ด้วยความประหลาดใจว่า เอ๊ะทำไมมันง่ายแบบนี้ อาร์เน่ สล็อตต้องหาคำตอบให้เร็วที่สุด เพราะถ้าปล่อยให้ทีมยังเล่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แค่ท็อป 4 ก็อาจจะไม่ใช่เป้าหมายที่เป็นจริงอีกต่อไปแล้วครับ เทรนต์เจ็บอีกแล้ว อนาคตในมาดริดเริ่มสั่นคลอน หลังเจอเสียงวิจารณ์หนักและปัญหาการบาดเจ็บซ้ำซ้อน เส้นทางชีวิตในแดนกระทิงดุของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กำลังยิ่งดูมืดมนขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากล่าสุดเจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวออกกลางคัน เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บในเกมที่เรอัลมาดริดบุกเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไปได้ 3-0 ในศึกลาลิกาสเปนเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา อดีตแบ็คขวาขวัญใจเดอะคอปได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในทีมของชาบี้อลอนโซและมีส่วนสำคัญกับเกมในช่วงต้น โดยเป็นคนแอสซิสต์ให้เอ็มบัปเป้ยิงประตูแรกของเกม ก่อนที่เจ้าตัวจะถูกเปลี่ยนออกในนาทีที่ 55 เนื่องจากมีปัญหากล้ามเนื้อเจ็บซ้ำอีกครั้งอย่างน่ากังวลนะครับ นอกจากอาการบาดเจ็บแล้วช่วงเวลานี้ยังถือเป็นจุดที่น่าหนักใจสำหรับเทรนต์อย่างแท้จริง เพราะก่อนหน้านี้ไม่นาน เขาเพิ่งถูกสื่อสเปนและแฟนบอลรุมวิจารณ์อย่างหนักจากฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ในเกมเสมอคิโรนา1-1 สื่อกระหน่ำยับกระต่ายตื่นตูมกลางสนามมาดริดหนึ่งในเสียงวิจารณ์ที่รุนแรงที่สุดมาจากอัลเฟโด เรลันโย นักข่าวคนดังของสเปน ซึ่งเขียนถึงเทรนต์ว่า ตอนนี้เทรนต์ดูเหมือนนักเตะไร้ทิศทาง ไม่มีแก่นสาร เหมือนกระต่ายที่ยืนค้างอยู่กลางไฟหน้ารถ เขาอาจมีคุณภาพในลูกตั้งเตะ แต่ในเกม open play เขาแทบไม่มีตัวตนเลย ถึงกระนั้นสื่อดังอย่างอาร์สก็ยังมองเห็นข้อดีของเขา โดยชื่นชมการเป็นผู้เชี่ยวชาญลูกนิ่งคนใหม่ของทีม ภายใต้การดูแลของอลอนโซ แต่หากเขาต้องพักจากอาการบาดเจ็บล่าสุด ความหวังที่จะสร้างโอกาสจากลูกเซตพีซก็อาจต้องหยุดชะงักชั่วคราวนะครับ จากแอนฟิลด์สู่ซานติอาโก เบรนาเบล การปรับตัวที่ยังไม่ราบรื่น ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเทรนต์เพิ่งได้ลงสนามอีกครั้งหลังพักยาวเพราะอาการบาดเจ็บ และการคัมแบ็กก็เต็มไปด้วยอารมณ์ เมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับทีมเก่าอย่างลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์โดยได้รับเสียงโห่ใส่จากแฟนบอลตลอดทั้งเกม และสุดท้ายมาดริดก็เป็นฝ่ายพ่ายไป อลอนโซออกมาให้กำลังใจลูกทีมรายนี้มาโดยตลอด โดยย้ำว่าเทรนต์ยังมีบทบาทสำคัญในแผนระยะยาวของราชันชุดขาว เขาเป็นนักเตะระดับท็อปและเราต้องการเขา อลอนโซกล่าวก่อนเกมพบคิโรนา นี่เป็นปีแรกของเขา การปรับตัวเป็นเรื่องปกติ เขาเป็นคนที่คาดหวังจากตัวเองสูงมาก และเราต้องช่วยให้เขาผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะครับลิเวอร์พูลไม่พ้นผลกระทบหลังเสียเทรนต์แต่ก็เริ่มหาทางแก้ได้ แม้ลิเวอร์พูลจะออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมโดยชนะรวด 6 เกมแรก แต่หลังจากนั้นปัญหาในตำแหน่งแบ็คขวาก็เริ่มปรากฏ เมื่อคอนเนอร์แบรดลีย์ต่างเจอปัญหาการบาดเจ็บทำให้ต้องใช้งานนักเตะจำเป็นอย่างเคอร์ติสโจนยืนตำแหน่งนี้ชั่วคราว อย่างไรก็ตามในช่วงหลังโจโกเมสได้รับความไว้วางใจจากอาร์เน่สล็อตให้ยืนเป็นแบ็คขวาเต็มตัว และทำผลงานได้น่าพอใจ โดยเฉพาะในเกมที่บุกชนะเวสต์แฮมและล่าสุดที่เสมอซันเดอร์แลนด์ซึ่งน่าจะกลายเป็นตัวเลือกหลักในระยะยาวหากปัญหาผู้เล่นเจ็บยังคงอยู่ โปรแกรมถัดไปทดสอบใจเทรนต์และทีมของอลอนโซ เรอัลมาดริดมีโปรแกรมเปิดบ้านรับมือเซลตาบิโกในเกมลีกสุดสัปดาห์นี้ ก่อนจะเปิดศึกบิ๊กแมตช์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคำถามสำคัญคือเทรนต์จะพร้อมกลับมาทันหรือไม่ และทำไมเขาจะกลับมาอย่างไร ในช่วงเวลาที่กำลังถูกจับตาและแรงกดดันรุมเร้าแบบนี้นะครับ ถึงเวลาตัดสินใจลิเวอร์พูลมีทางออกชัดเจนกับปัญหาแม็กอลิสเตอร์ สล็อตต้องจัดการทันที ฟอร์มของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับซันเดอร์แลนด์ 1-1 กลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่สร้างความกังวลให้กับแฟนบอลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ แม้หงแดงจะไล่ตีเสมอได้ในช่วงท้ายจากจังหวะแฉลบแต่ตลอดทั้งเกม พวกเขาเล่นอย่างไร้ความดุดัน ไร้ไอเดีย และเต็มไปด้วยความเฉื่อยชาที่เห็นได้ชัด โดยหนึ่งในนักเตะที่ถูกวิจารณ์มากที่สุดก็คือแม็กอลิสเตอร์กองกลางดีกรีแชมป์โลก ครองบอลเยอะก็จริง แต่กลับชะลอจังหวะเกมจนเสียความไหลลื่นไปหมด และสุดท้ายก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงที่ทีมกำลังพยายามไล่ตีเสมอ นี่ไม่ใช่เกมแรกที่เขาแสดงฟอร์มที่ต่ำกว่ามาตรฐานในฤดูกาลนี้ และหากยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไร อาร์เน่สล็อตอาจกำลังปล่อยให้ปัญหาเดิมๆลุกลามเกินควบคุมคำตอบที่ชัดเจนอยู่ตรงหน้าเคอร์ติสโจนต้องได้ลงตัวจริงแม็กอลิสเตอร์เคยเป็นหัวใจในแดนกลางของลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ปีนี้เขาเล่นได้อย่างฝืดเคือง ไร้จังหวะการเร่งเกม และดูจะขาดความคล่องตัวอย่างมาก ซึ่งก็ถูกพิสูจน์อย่างชัดเจนในเกมกับซันเดอร์แลนด์เมื่อเขาปล่อยให้คู่แข่งทะลุผ่านไปอย่างง่ายดายหลายครั้ง ในทางตรงกันข้าม การเปลี่ยนตัวเคอร์ติสโจนลงมาในครึ่งหลังแม้จะเล่นแบ็คขวา แต่เขากลับเติมเกมขึ้นกลางสนามได้อย่างยอดเยี่ยม คอยรับบอลทำชิ่ง และขยับเข้าแดนอันตรายได้ตลอด ที่สำคัญคือจังหวะที่ลิเวอร์พูลได้ประตูตีเสมอ มาจากการ pressing ของโจนที่บีบให้แนวรับของซันเดอร์แลนด์เสียบอลก่อนจะนำไปสู่ประตูตีเสมอทันที นี่คือพลังงาน ความกล้า และความเร็วในการตัดสินใจที่หงส์แดงกำลังขาดไปอย่างหนักในช่วงหลายเกมที่ผ่านมา และนี่คือเหตุผลที่ชัดเจนว่าโจนสมควรได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริง ในเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดสุดสัปดาห์นี้นะครับลิเวอร์พูลต้องเร่งสปีดถ้าอยากมีแต้มจากเอลแลนโรดแม้การเปลี่ยนตัวจะช่วยให้รูปเกมดีขึ้นในช่วงท้าย แต่ความจริงก็คือลิเวอร์พูลช้าเกินไปตลอดทั้งเกม พวกเขาครองบอลได้มาก แต่ไร้ไอเดีย ไร้การเคลื่อนที่ และปล่อยให้ซันเดอร์แลนด์เล่นง่ายเกินไป กว่าจะรู้สึกถึงความเร่งรีบหรือแรงฮึดจริง ๆ ก็คือตอนที่ตีเสมอแล้วเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่ามันสายเกินไปในหลาย ๆ เกมที่ผ่านมา ยิ่งมาดูฟอร์มล่าสุดของลีดส์ที่เพิ่งถล่มเชลซีมา 3-1 ยิ่งบอกชัดว่าเกมเยือนครั้งนี้จะไม่ใช่งานง่ายแน่นอน และหากลิเวอร์พูลยังเล่นด้วยสปีดแบบเดิม ก็ยากที่จะคาดหวังชัยชนะได้ สรุปแบบไม่อ้อมค้อมนะครับ เวลานี้แม็กอัลลิสเตอร์กำลังกลายเป็นจุดอ่อนในแดนกลาง และทางออกที่ชัดเจนที่สุดก็คือ การให้โอกาสเคอร์ติสโจนได้ลงตัวจริง เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของฟอร์ม แต่เป็นเรื่องของพลังงาน ความกล้า และจังหวะการเล่นที่ลิเวอร์พูลขาดหายไปชัดเจนในยุคของสล็อตนะครับ Sky Sport เผยลิเวอร์พูลเดินหน้าเต็มสูบ คุยขั้นสูงคว้าปีก wonderkid จากไลป์ซิกลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวใหญ่ในเยอรมนีอีกครั้งเมื่อ Sky Sport สวิตเซอร์แลนด์รายงานว่า หงส์แดงกำลังอยู่ในขั้นตอนติดต่อขั้นสูงกับตัวแทนของยานดิโอมองเดปีกดาวรุ่งสุดจี๊ดของแอร์เบไลป์ซิกเพื่อพิจารณาดึงตัวมาร่วมทีมในอนาคตอันใกล้นะครับ ตลาดซื้อขายเดือนมกราคมใกล้เข้ามาทุกที และความรู้สึกในแอนฟิลด์ตอนนี้คือลิเวอร์พูลไม่สามารถยืนนิ่งได้อีกต่อไป ขาดปีกธรรมชาติหลังเสียดิอาสดิโอมองเดคือคำตอบ การย้ายทีมของหลุยดิอาสไปบาเยิร์นมิวนิกเมื่อช่วงซัมเมอร์ได้พรากนักเตะที่มีความสามารถแบบ1ต่อ1ตามธรรมชาติคนสุดท้ายของทีมไป แม้โคดี้กักโปและฮูโกเอกิติเก้จะมีคุณภาพในการเล่นเกมรุก แต่ทั้งคู่ไม่ได้มีสไตล์ที่ลากเลื้อยระเบิดริมเส้น หรือคุกคามแบ็คคู่แข่งแบบที่ดิอาสเคยทำได้เลย จึงไม่น่าแปลกใจที่ลิเวอร์พูลเริ่มมองหานักเตะในโปรไฟล์แบบเดียวกัน และชื่อของยานดิโอมองเดก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ สื่อเยอรมันกับสื่อสวิสโหมข่าวแรงลิเวอร์พูลเอาจริง ก่อนหน้านี้บิลสื่อของเยอรมนีเคยเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้ส่งแมวมองตามดูฟอร์มของดาวรุ่งทีมชาติไอวอรี่โคสต์รายนี้ หลังโชว์ฟอร์มโหดตั้งแต่เปิดฤดูกาลบุนเดสลีกา ล่าสุด Sky Sports สวิตเซอร์แลนด์ตอกย้ำกระแสข่าวนี้ว่าลิเวอร์พูลได้เดินหน้าเปิดฉากพูดคุยแบบจริงจังกับตัวแทนของนักเตะไปแล้ว และอยู่ในระดับที่เรียกว่าขั้นสูงมากๆนะครับ ไม่ใช่แค่หงแดงที่สนใจ เพราะท็อตแนมฮอสเปอร์ก็เร่งเดินเครื่องอย่างจริงจังเช่นกัน โดยตามติดนักเตะรายนี้มาหลายเดือน ส่วนบาร์เซโลนาแม้จะโผล่เข้ามาในวง แต่ยังอยู่ในระดับสอบถามเบื้องต้นเท่านั้นดิโอมองเด้เพชรเม็ดงามจากไลป์ซิกที่ทุกคนจับตามอง นักข่าวชื่อดังอย่างซาชา ทาโวเลียรีระบุว่ายานดิโอมองเด้คือหนึ่งในปีกที่น่าจับตามองที่สุดของบุนเดสลีกาและจะกลายเป็นหัวข้อใหญ่แน่นอนในซัมเมอร์หน้าลิเวอร์พูลและสเปอร์ต่างก็ติดต่อกับตัวแทนของเขาในระดับขั้นสูงมากแล้ว โดยฝั่งหงแดงมองว่าดิโอมองเด้คือทางเลือกที่เหมาะสมกับการสร้างแนวรุกใหม่ ทั้งในแง่ความสดใหม่ และการทะลุทะลวงจากแผงกลางสู่แดนหน้า ถึงตอนนี้ยังไม่มีสโมสรไหนเปิดโต๊ะเจรจาอย่างเป็นทางการกับไลป์ซิก แต่ทางสโมสรเองก็จับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ฟอร์มร้อนแรงสัญญายาวถึง 2030 ดิโอมองเด้ในวัยเพียง 19 ปี ลงสนามไปแล้ว 14 นัดให้กับไลป์ซิกในฤดูกาลนี้ทำได้ 4 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์พร้อมแสดงศักยภาพที่เกินวัย ทั้งความเร็ว การเลี้ยงบอลและการจบสกอร์ไลป์ซิกเองก็ไม่ได้อยากเสียเขาไปง่ายๆ โดยได้จับนักเตะต่อสัญญายาวไปจนถึงปี 2030 ซึ่งหมายความว่าถ้าลิเวอร์พูลต้องการดึงตัวในเร็วๆนี้ จะต้องทุ่มระดับไม่น้อยแน่นอนนะครับดีลนี้ร้อนแรงและมีโอกาสเกิดขึ้นจริง แม้ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ แต่ระดับของการพูดคุยที่รายงานว่าก้าวหน้าอย่างมาก บ่งบอกได้ว่าลิเวอร์พูลเอาจริง และกำลังมองหาตัวเลือกที่จะเข้ามายกระดับเกมรุกทางซ้ายโดยเฉพาะ หากไม่มีอะไรผิดพลาด ชื่อของยานดิโอมองเดอาจกลายเป็นอีกหนึ่งว่าที่นักเตะใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์ช่วงต้นปี หรือไม่ก็กลางปีหน้าได้นะครับ และหากเกิดขึ้นจริง นี่อาจเป็นอีกหนึ่งดีลที่เปลี่ยนโฉมหน้าลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เน่ สล็อตอย่างแท้จริงครับ ชี้อนาคตเคียซ่าชัด ดาวเตะอิตาลียังขอปักหลักลิเวอร์พูลแต่ทุกอย่างอาจเปลี่ยนก่อนตลาดมกราแม้จะยังไม่ได้ลงตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกแม้แต่นัดเดียว แต่เฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของลิเวอร์พูลก็ยังคงได้รับความสนใจจากหลายสโมสร ก่อนตลาดนักเตะเดือนมกราคมปี 2026 จะเปิดทำการนะครับ ดาวเตะวัย 28 ปี ย้ายมาร่วมทีมหงแดงเมื่อซัมเมอร์ปี 2024 ท่ามกลางความคาดหวัง แต่จนถึงตอนนี้เขายังไม่เคยได้รับโอกาสออกสตาร์ตตัวจริงในพรีเมียร์ลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลย โดยได้ลงเล่นเฉพาะในศึกคาราบาวคัพซึ่งทีมตกรอบไปตั้งแต่เดือนตุลาคม แม้โอกาสในสนามจะมีจำกัด แต่เคียซ่าก็ยังสามารถสร้างผลงานได้ดี โดยทำไปแล้ว 2 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์จากบทบาทตัวสำรอง และหลายครั้งเขาก็เป็นคนที่เปลี่ยนจังหวะเกมให้ทีมได้ชัดเจน ท่ามกลางช่วงเวลาที่แนวรุกตัวหลักอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์และโคดี้กักโป ฟอร์มไม่คงเส้นคงวา อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากซีอาโมลาโรมาระบุว่าโรมาได้เริ่มติดต่อสอบถามความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเคียซ่า โดยเฟเดริก มัสซาร่าผู้อำนวยการกีฬาของหมาป่าแห่งกรุงโรม ได้สอบถามทั้งฝั่งนักเตะและลิเวอร์พูลเกี่ยวกับทิศทางในอนาคต แต่ในตอนนี้แหล่งข่าวยืนยันว่าเคียซ่าต้องการอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ เพราะเขายังมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตัวเอง และแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมของอาเน่ สล็อตแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ยังเปิดกว้าง และรายงานก็ระบุอย่างชัดเจนว่าทุกอย่างอาจเปลี่ยนแปลงได้ก่อนถึงช่วงตลาดเดือนมกราคม หลุดโผทีมชาติเคียซ่ากำลังคิดใหม่ นอกจากปัญหาเรื่องโอกาสลงเล่น เคียซ่ายังต้องเผชิญกับการหลุดจากทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่ โดยเขาไม่ได้ติดทีมเลยตั้งแต่จบยูโร ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เขาย้ายมาลิเวอร์พูลพอดี เจนาโร กาตูโซ เฮดโค้ชทีมชาติอิตาลี ยังเปิดเผยว่าเคียซ่าได้ปฏิเสธการเรียกตัวหลายครั้ง แม้กาตูโซจะพยายามเปิดประตูให้เขากลับมาตลอด พวกคุณก็ถามผมแบบเดิมทุกครั้ง ผมโทรหาเขาทุกครั้งก่อนเบรกทีมชาติ ปัญหาไม่ใช่ผมหรือสตาฟโค้ชนะครับ แต่เป็นปัญหาของเขาเอง และพวกคุณก็รู้ดีว่ามันคืออะไร ถ้าเคียซ่ายังไม่มีโอกาสในทีมลิเวอร์พูลและยังต้องการมีชื่อในทีมชาติสำหรับลุยรอบเพย์ออฟบอลโลกช่วงเดือนมีนาคม การย้ายทีมเพื่อหาโอกาสลงสนามมากขึ้น ก็อาจเป็นทางเลือกที่เขาต้องพิจารณา แฟนหงส์อาจยังอยากเห็นเคียซ่าฉายแสงในแอนฟิลด์แต่เมื่อตลาดซื้อขายกำลังใกล้เข้ามา และเวลาในสนามมีจำกัดทุกอย่างยังเป็นไปได้หมดครับ หมดเวลาแล้วลิเวอร์พูลเตรียมโละกรีกสเกลเซอร์พ้นทีมถาวร แม้นักเตะยังไม่อยากไปไหน รายงานล่าสุดจาก The Athletic สื่อที่เชื่อถือได้ในอังกฤษเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเตรียมเปิดรับข้อเสนอขายขาดคอสตาซิมิกาสแบบจริงจังในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 แม้ตัวนักเตะเองจะยังยืนยันหนักแน่นว่าไม่อยากย้ายออกจากแอนฟิลด์แน่นอนว่าผลเสมอ 1-1 กับซันเดอร์แลนด์กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ขุดเอาปัญหาซ้ำซากของลิเวอร์พูลกลับมาอีกครั้งไล่ตั้งแต่เกมที่ขาดความเร้าใจความผิดพลาดส่วนบุคคล ไปจนถึงการเสียประตูเมื่อโดนยิงนำซึ่งเป็นสิ่งที่หงแดงยังไม่เคยพลิกกลับมาชนะได้เลยในฤดูกาลนี้ อาเน่ สล็อตส่งแอนดี้โรเบอร์สันลงเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้าย โดยให้เหตุผลว่ามิลอส เคอร์เคสมีอาการล้าจากเกมก่อน จึงไม่เสี่ยงส่งลงต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามแผนระยะยาวของลิเวอร์พูลชัดเจนว่าเคอร์เคสคือทายาทของโรเบอร์สันในระยะยาว และเมื่อถึงเวลาที่แบ็กรายนี้อำลาทีมลิเวอร์พูลจะหาคนมาแย่งตำแหน่งกับเคอร์เคสเพิ่มเติมอีกหนึ่งราย คนที่ตกขบวนแบบเต็มๆก็คือคอสตาซิมิกาสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซวัย 29 ปี ที่ฤดูกาลนี้ถูกส่งไปยืมตัวกับโรม่าในเซเรียอา ตามรายงานของ The Athletic ยืนยันชัดเจนว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนเก็บซิมิกาสไว้กับทีมอีกต่อไป และหลังหมดสัญญายืมตัวกับโรม่าในช่วงจบฤดูกาลสโมสรจะรับฟังข้อเสนอขายขาดทันที ถึงอย่างนั้นตัวซิมิกาสเองกลับให้สัมภาษณ์เมื่อไม่นานนี้ ในน้ำเสียงที่ยังผูกพันกับแอนฟิลด์อย่างลึกซึ้ง ผมคิดถึงเมืองนี้นะครับ ผมอยู่ที่นั่นมา 5 ปี ผมรักทุกอย่างที่ลิเวอร์พูล มันมีที่พิเศษในหัวใจของผมเสมอ ซิมิกาสให้สัมภาษณ์กับ The Athletic ผู้คนที่นี่ใจดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอในวงการฟุตบอลเลย พวกเขาเชียร์ทีมด้วยหัวใจจริง ๆ ทั้งในวันที่ดีและวันที่แย่ ผมอยากมอบทุกอย่างให้สโมสรนี้ เพราะตั้งแต่วันแรกที่มา ผมทุ่มเทเต็มที่ ผมคือ Greek Scouser และจะเป็นแบบนั้นตลอดไปครับ เมื่อถูกถามว่าอยากกลับไปอยู่กับลิเวอร์พูลอีกครั้งในฤดูกาลหน้าหรือไม่ ซิมิกาสตอบแบบเปิดใจว่า คุณไม่มีทางรู้หรอกครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ สิ่งสำคัญสำหรับผมคือการมีสุขภาพดี ซ้อมให้หนักและได้ลงเล่นมากขึ้น ปีหน้าอาจเป็นเรื่องราวใหม่สำหรับผม ผมอยากประสบความสำเร็จ อยากคว้าแชมป์ ส่วนสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ครับ ความรักที่สวนทางกับความจริง แม้จะเปี่ยมด้วยความรักและภักดีต่อสโมสร แต่อนาคตของซิมิกาสในสีเสื้อหงแดงดูเหมือนจะหมดลง โดยไม่ต้องรอคำตอบจากพระเจ้า เพราะตอนนี้ลิเวอร์พูลวางแผนโละชัดเจน โดยไม่มีชื่อของเขาอยู่ในแผนการระยะยาวอีกต่อไป และด้วยอายุที่เข้าใกล้หลัก 30 ปี บวกกับโอกาสลงสนามที่แทบไม่มีเลยในช่วงหลัง การย้ายทีมถาวรในซัมเมอร์หน้า อาจเป็นทางออกเดียวที่เหลืออยู่ของกรีกสเกลเซอร์คนนี้นะครับ แฟนหงส์อาจจะยังรักเขาเหมือนเดิม แต่โลกฟุตบอลบางครั้งก็โหดร้าย เพราะมันไม่รอใครเลยครับ แล้วเพื่อนๆ พี่ๆ หงแดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 4 ธันวาคมในรอบเย็นนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ